ผลงานมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านบริหารงานมหาวิทยาลัย ประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย ร่วมประชุมชี้แจงร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนกลยุทธ์ ตรวจเยี่ยมศูนย์การศึกษานอกที่ตั้ง โครงการ Big Cleaning Day สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม การตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับมหาวิทยาลัย โครงการคิดและทำอย่างสวนดุสิต ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้พัฒนาที่ดินเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ณ ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปางแห่งใหม่ โดยปัจจุบันใช้สถานที่ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตละออุทิศ ระดับประถมศึกษา และจะพัฒนาพื้นที่สำหรับการบริการวิชาการเพื่อหารายได้และบริการท้องถิ่น โดยมีคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย และคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย ได้ไปตรวจเยี่ยม และให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานด้านต่างๆ ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการพัฒนาหลักสูตรเสริม เพื่อพัฒนาคุณลักษณะวิถีบัณฑิตอย่างยั่งยืนให้กับนักศึกษา กิจกรรม ไอ แอล เอ ซี Speaking Club งานครบเครื่องเรื่องการเรือน โครงการสอบประเมินความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ เอส ดี ยู ที พิธีมอบขีดหมวกพยาบาลวิชาชีพ งานมนุษยวิชาการ งานพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ โครงการสัมมนาผู้นำนักศึกษาอาจารย์เจ้าหน้าที่กิจการนักศึกษา พิธีมอบหมวกพยาบาล ด้านการวิจัย มีการเผยแพร่ผลงานวิจัยและงานสร้างสรรค์ในที่ประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ และวารสารวิชาการระดับชาติและนานาชาติรวม หนึ่งร้อยแปด เรื่อง สัมมนาการจัดการศึกษาแบบบูรณาการด้วยวิธี STEM Education ความร่วมมือด้านการวิจัยกับนักวิจัยชาวออสเตรีย ประชุมชี้แจงกรอบและวิธีการเสนอโครงการวิจัย ร่วมงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติ อบรมให้ความรู้ด้านทรัพย์สินทางปัญญา ด้านบริการวิชาการและสร้างรายได้ ร่วมงานตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษา อบรมและสาธิตด้านอาหารให้แก่หน่วยงานภายนอก เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาผู้ประกอบอาหารไทย โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา บริการอาหารและเครื่องดื่มงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตร นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังอำนวยการจัดสอบและให้บริการพื้นที่ในการจัดสอบแก่หน่วยงานราชการและเอกชน อาทิ สอบบรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วย ธกส สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน บรรจุบุคคลเป็นข้าราชการและพนักงานท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ธนาคารแห่งประเทศไทย รวมถึงมหาวิทยาลัยมีโครงการความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษากับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาการศึกษาปฐมวัยโครงการสอง โดยร่วมกับสถาบันการศึกษาเครือข่ายจำนวน สิบ แห่งทั่วประเทศในการจัดการศึกษา และจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ ด้านศิลปวัฒนธรรม นิทรรศการวันลอยกระทง กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีเทศมหาชาติ พิธีบวงสรวงศาลหลวงปู่ชัยมงคล พิธีไหว้ครูดนตรีไทย แห่เทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา งานเย็บร้อยค่อยจีประดิษฐ์ใบตองระดับชาติครั้งที่ห้า งานเกษียณอายุราชการ งานวันวานวันนี้เพื่อสดุดีร้อยปีคุณหญิงกระจ่างศรีรักตกนิษฐ์ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ลงนามความร่วมมือกับบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ลงนามความร่วมมือกับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ร่วมประชุมสถาบันขงจื่อโลก สวนดุสิตโพลศึกษาดูงานสำนักโพลสื่อ สำนักวิจัย และสถาบันการศึกษาในกลุ่มประเทศอาเซียน ลงนามความร่วมมือกับ Auckland University of Technology ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยการอาหารอันดับหนึ่งของจีน ผลงานประชาคมสวนดุสิต รางวัลสิงห์ทอง ผู้บริหารและนักพัฒนาองค์กรดีเด่นแห่งปี คว้าแชมป์ชนะเลิศการแข่งขันประกอบอาหาร ยู เอส Food Product Cooking Competition รับรางวัลพยาบาลดีเด่น รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น คว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานเพลงไทยสากล สวอนทีมคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันเต้นเชิงวัฒนธรรมระดับนานาชาติ ชนะเลิศการประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์คลังข้อมูลงานวิจัยไทย รับรางวัลประกาศกิตติคุณการประกันคุณภาพงานตรวจสอบภายในภาครัฐ และผลจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของประชาคมสวนดุสิตทุกท่าน ส่งผลให้การประเมินคุณภาพการศึกษาภายในของมหาวิทยาลัย มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก โดยมีระดับคะแนนเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกท่าน ที่ร่วมกันสนับสนุนภารกิจต่างๆของมหาวิทยาลัย จนสำเร็จลุล่วง และเราจะก้าวต่อไปพร้อมๆกัน